แล้วก็มีเจลล้างมือนะครับข้างล่างนะฮะ ก็อ่ะวัดซะหน่อยนะฮะ โอเคผ่านนะครับ เรียบร้อยนะครับ สามารถเข้าได้
หมอก็บอกแล้วว่ามีความเสี่ยงนะครับในการวางยาเนาะ ก็ต้องเซ็นใบยินยอมนะครับ ก็ ไม่เป็นไรก็ อยากให้เขาหายเนาะ
อ่าสวัสดีนะครับทุกคนวันนี้ก็ จะเป็นเอ่อ อี พี ที่เกี่ยวกับการ รักษานะครับโรคนะครับคือพอดีว่า ปลาผมตัวหนึ่งเนี่ยนะครับเจ้าตัวหยวนเป่าไทเกอร์ตัวนี้นะฮะ สังเกตว่าตรง บริเวณวุ้นเขาเนี่ยเห็นไหมฮะเขาจะมีเหมือนเป็น นะฮะเหมือนเป็นเนื้องอกหรืออะไรบางอย่างเนี่ย นะครับมัน มันยื่นออกมาเนี่ยดูนะฮะเห็นไหมครับบริเวณด้านฝั่งซ้ายของเขานะครับ มันจะเป็นติ่งตรงนี้ยื่นออกมา ซึ่ง ผมต้องบอกว่าผมอะ ตัดมันไปหลายรอบแล้วนะ ตัดให้มันเท่ากับอีกข้างหนึ่งอะครับ แต่ทีนี้มันก็งอกขึ้นมาใหม่อีก แล้วพอผมปรึกษาทางหมอหนึ่งนะครับหมอหนึ่งก็บอกว่าเอออาจจะต้องตัดให้มันลึกกว่านี้นะครับคือที่เราตัดอาจจะยังลึกไม่พอนะครับมันก็เลยอาจจะทำให้ ยังหลงเหลือ อยู่นะครับทีนี้มันก็เลยแบบงอกขึ้นมาใหม่เหมือนเราไม่ได้ ถอนรากถอนโคนเขานะครับ ทีนี้ผมก็เลย โอเคในเมื่อตัดหลายรอบแล้วมันยังงอกใหม่ ก็ ส่งให้โรงพยาบาลตัดดีกว่านะครับ เดี๋ยวจะพาไปที่โรงพยาบาล ดีกว่านะครับให้คุณหมอเขาลอง วินิจฉัยดูแล้วก็ ดูซิว่าทำยังไงได้บ้างนะครับถึงจะแก้ปัญหาได้แบบ ถาวรนะครับเพราะว่า ก็สงสารเขาแหละเราก็ไม่ได้ คือเราไม่ได้อยากตัดเขาบ่อยๆเนาะแต่เนี่ยดูสิครับถ้าเกิดเราปล่อยไว้เนี่ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยแล้วมันก็ เหมือนเวลาว่ายน้ำก็จะหนักข้างหนึ่งเนาะอืม จริงๆผมว่าเขาก็ไม่ได้ คือเขาก็ดำรงชีพได้ปกติคือจะบอกว่าปกติไหมมันก็ไม่ปกติแต่ว่าเขาก็เขาก็ดูปกติอะหมายถึงว่าเขาก็กินได้อะไรได้เนาะ แต่ว่านั่นแหละฮะในระยะยาวถ้ามันจะ โตไปกว่านี้เนี่ยผมว่ามันจะลำบาก นะครับ ก็ เดี๋ยวพาไปตัดให้เรียบร้อยดีกว่านะครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวไว้มาดูกันนะครับที่โรงพยาบาลว่า จะเป็นยังไงไม่แน่ใจคุณหมอจะให้ถ่ายหรือเปล่าถ้าไม่ให้ถ่ายก็เดี๋ยว อาจจะ ตอนตัดเสร็จแล้วอ่ะเดี๋ยวก็เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูตอนเสร็จแล้วอีกทีหนึ่งนะฮะ อ่าเนี่ยนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะพาเจ้า สิงห์ไม่ใช่สิงห์โทษ เจ้าหยวนเป่า นะครับลายเสือตัวนี้นะครับไป ทำการรักษานะครับ อ่าเนี่ยนะครับเรามาดู
สภาพกล่องนะครับที่ผมจะแพ็คไปหาหมอนะครับ ก็ จริงๆถ้าเพื่อนๆอยากจะพาไปหาหมอหรือเคลื่อนย้ายแบบว่าไปชั่วคราวอย่างเงี้ยครับก็สามารถทำอย่างนี้ได้นะครับก็คือ เราซื้อปลาเราได้กล่องโฟมมาอยู่แล้วเนาะกล่องโฟมแล้วก็เอากล่องโฟมนี่แหละแล้วเราก็เอาตัวถุงพลาสติกนะครับสองชั้นก็ได้นะฮะแล้วก็วางเข้าไปหนึ่งชั้นสองชั้นนะครับแล้วก็ใส่น้ำเข้าไปนะครับแล้วเราก็เนี่ยพับ พับขอบถุงเนี่ยฮะให้มัน มันแนบไปกับตัวกล่องเนาะมันก็จะสามารถ พกพาไปไหนได้เหมือนกันนะครับแล้วก็อย่าลืมตัว ออกซิเจนนะครับที่มีแบตเตอรี่นะครับออกซิเจนพกพาแบบนี้นะครับเนี่ยผมก็ทำการ นี่เหน็บไว้ข้างกล่องนี้เนาะ ประมาณนี้นะครับเช็คพวกแบตเตอรี่ให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ความสูงของน้ำเนี่ยนะครับก็อย่าให้มัน เวลาเราขับรถเนาะระวังบนรถก็อย่าให้มันกระเด็นก็ดูระดับน้ำอย่าให้มันสูงเกินไปนะครับแต่ก็อย่าให้มันต่ำเกินไปนะครับก็พอดีตัวเขา นะครับสูงกว่าตัวเขาสัก หนึ่งถึงสอง นิ้วนะครับประมาณนี้ อ่าโอเคครับเดี๋ยวจะเอาขึ้นรถละ
อ่านะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หน้าของโรงพยาบาลรักษาสัตว์ยูเว็ทแล้วนะครับ ก็มาดึกหน่อยนะฮะ มันก็อาจจะมืดนิดหนึ่งนะฮะ ก็ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าข้างในเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่า ก็นี่ก็เป็นหน้าของโรงพยาบาลนะครับ โรงพยาบาลรักษาสัตว์นะครับ เอ่อ ยูเว็ทนะครับ เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ อันที่จริงตรงนี้เนี่ยเขาไม่ได้รักษาแค่สัตว์น้ำนะครับ ก็ รักษาเป็นโรงพยาบาลรักษาสัตว์ทั่วไปนะครับ อืม ก็คือพิเศษก็คือรักษาสัตว์น้ำได้ด้วย นะครับ อ่า นี่นะครับ เราก็ได้เดินเข้ามานะครับ หน้าประตูแล้วนะฮะ ก็ตกแต่งสวยงามนะครับ ภายในนะฮะ ตรงนี้ก็มีที่วัดอุณหภูมิด้วยนะครับ อ่า นี่นะฮะ แล้วก็มีเจลล้างมือนะครับ ข้างล่างนะฮะ ก็อ่ะวัดซะหน่อยนะฮะ โอเคผ่านนะครับ เรียบร้อยนะครับ สามารถเข้าได้ <laughs> นะฮะ แล้วก็อ่าโอเค เจลล้างมือนะครับ แล้วก็ส่วนนี้นะครับ เป็นส่วนของรองเท้านะครับ ก็สามารถเปลี่ยนรองเท้าตรงนี้ก่อนเข้าไปนะฮะ ขากลับนะครับ อย่าลืมเปลี่ยนกลับด้วยนะครับ ผมเคยใส่รองเท้า อ่า โรงพยาบาลกลับบ้านด้วยนะฮะ <laughs> อ่า โอเคนะครับ ตรงนี้ก็เข้ามาในโรงพยาบาลแล้วนะครับ อ่า หน้าตาก็สะอาดสะอ้านสวยงามดีนะครับ อ่า นี่นะครับ ดูสิฮะ สวยงาม เนาะ ก็ นะครับ ด้านขวาเนี่ยจะเป็น เอ่อ ห้องรักษาต่างๆนะครับ ก็เท่าที่ดูก็มีคุณหมออยู่หลายท่านเลยนะครับ ก็ช่วยกันรักษานะฮะ นี่ You Wait All Your Pet Solutions นะครับ อ่า นะ ส่วนทางด้านซ้ายนะครับ ก็จะเป็นพวก เอ่อ อุปกรณ์ต่างๆ อาหงอาหารนะครับ หมาแมวนะฮะ ของจิปาถะก็สามารถซื้อได้ด้วยเช่นกัน นะครับ ตรงนี้นะฮะ นี่ อ่ามีอุปกรณ์อุปกรณ์ของหมาแมวนะครับ ก็เหมือนร้านหรือโรงพยาบาลรักษาสัตว์ทั่วไปก็จะมีประมาณนี้ นะครับอ่าสวยงามเลยทีเดียวนะฮะ ประมาณนี้เนาะ นะครับ
แล้วถังนี้เอาไว้ทำอะไรครับ
เอาไว้พักฟื้นปลาค่ะ
พักฟื้น
ก็คือเอาน้องมาวางยาตรงนี้แล้วก็ตัด ตัดชิ้นเนื้อเสร็จก็คือพักฟื้นพอน้องฟื้นก็คือ
อ๋อ อ๋อ
ค่อยเอาอันนี้เจ้าของคือจะเอากลับถูกไหมคะ
ไม่เอาพรุ่งนี้ค่อยมาเอากลับครับ
อ๋อก็คือแล้วค่อยจะย้ายเข้าตู้ตู้อีกทีหนึ่งที่เป็นตู้ปลาค่ะ
ตู้ปลาหมายถึงตู้ปลาของที่นี่
ใช่ค่ะก็คือเหมือนย้ายเข้าตู้ปลาก่อนพอเจ้าของมารับกลับอะค่ะค่อยย้ายเข้าอ่าอุปกรณ์ที่เจ้าของมารับน้องอีกที
โอเคครับ เดี๋ยวน่าจะทิ้งกล่องนี้ไว้เลยก็เดี๋ยวตอนมาเอาก็ค่อยนั่นเอาครับ
ได้ ได้
นี่ครับเตรียมวางยานะ ซึ่งหมอ <coughs> เอ่อหมอก็บอกแล้วว่ามีความเสี่ยงนะครับในการวางยาเนาะ ก็ต้องเซ็นใบยินยอมนะครับ อืมก็ ไม่เป็นไรก็ อยากให้เขาหายเนาะ เพราะว่าการที่เขาต้องมาตัด วุ้นบ่อยๆเนี่ยมันก็ สงสารเขา อันนี้ก็คือเปลี่ยนไปใช้ออกซิเจนของทาง โรงพยาบาลนะครับ ก็เดี๋ยวจะ วางยาสลบในนี้แล้วก็ตัดในนี้นะครับที่เข้าใจเนาะแล้วก็ ตรงนี้เป็นพักฟื้นนะ
ตอนตัดใช้อะไรตัดอะคะ
ที่ผมตัดเหรอ
อ๋อ
กรรไกร
กรรไกร
เถื่อนๆนี่แหละ
อ๋อ
มีมีอุปกรณ์อยู่แค่นั้นนะ
ไม่เป็นไรหรอกเข้าใจ
แต่แต่คลีนแล้วอ๋อแต่คลีนแล้วแบบว่า
ทำแค่นั้นเอง ค่ะไม่เป็นไร
แช่แบบด่างทับทงด่างทับทิม
เก่งเก่งไม่เป็นไรเข้าใจ เข้าใจทุกอย่าง ก็ยานี้เป็นที่เขาใช้นะคะ
ครับอันนี้คือยาสลบเหรอฮะ
ใช่ค่ะโคกออยนี่ก็ผลิตจากของที่จุฬาเหมือนกัน
อ๋อที่จากจุฬา
จ้า
รู้จักหมอหนึ่งไหมฮะเนี่ย
เป็นเพื่อนหมอหนึ่งเหรอ
ใช่ใคร
อ๋อ
หมายถึงหมอเหรอ
ไม่ไม่
อ๋อผมเหรอใช่ใช่รู้จักกันครับ
อ๋อค่ะเขาดัง
เขาดังเขาดัง
อันนี้จากหน่วยนี้ก็ก็จุฬาเขาผลิตเป็นของเขาเองอะ
ครับ อืมครับ
แล้วเจ้าของจะส่งตรวจไหมอะคะ
อืมถ้าเกิดว่าส่งแล้วไม่คือแค่คือแก้อะไรไม่ได้ก็ก็ไม่ต้อง
ได้ ได้ได้
<laughs> ครับ
ได้งั้นเดี๋ยวเออหมออาจจะเออลงสไลด์ดูให้คร่าวๆอีกที
อืม อืมครับ
โอ้ยแล้วเลือดออกเยอะมากเลยเหรอตอนนั้นนะคะ
ตอนนั้นก็ไม่เยอะมันซิบซิบอะครับซิบซิบก็ก็อย่างที่บอกผมไม่อยากลงลึกมากอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบ
อ๋อ ค่ะ
ไม่หมดอะ
ค่ะ อันนี้น้ำสามลิตร เดี๋ยวต้องรอเขานั่นก่อนนะคะคือเจ้าของอยากดูตอนเขาสลบเหรอ
อ๋อ
พอดีใช้เวลาน้องเขาเตรียมอุปกรณ์
อ๋อครับ
ถ้าถ้าอยากดู ก็ก็ได้เดี๋ยวเอาเอาลงให้ดู
เนื่ออยากเห็นตอนลงนะฮะแต่คงไม่รอสลบมันนานไหมครับกว่าจะสลบ
นานี่เป็นนาโนไงมันก็แบบอ่อนกว่าอันนั้นแต่จะสลบนาน
อ๋อ มาแล้วมาแล้วอืมโอ้อย่าดิ้นลูก
ค่ะ
น้องเสือ ตัวนี้แฟนคลับเยอะด้วยนะ
นี่เหรอคือออกเว็บเหรอคะ
<laughs> ใช่ ออกตามช่องผมอะไร YouTube ตาม
ค่ะ
ในกลุ่มปลาทอง
อืม เดี๋ยวเริ่มซึม
เดี๋ยวขออนุญาตไปถ่ายฝั่งนู้นได้ไหมฮะ ให้เห็น ชัด
ใช่
นี่ก็คือรอ
ฟองน้ำ
รอเขาสลบอย่างเดียวใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะเนี่ยค่ะเริ่มแล้ว
ฮะไวจัง
ใช่แล้วแต่ตัว
อืม
ก็ไม่งั้นก็เดี๋ยวให้เจ้าของดูแต่เดี๋ยวพักไว้ก่อน
อืม
เพราะว่า
อ๋อคือเราจุ่มแป๊บเดียว
ใช่ก็ประมาณไม่เกินครึ่งชั่วโมงแต่หมายถึงว่าจะให้สลบผ่าตัดได้อะจะกว่านี้แต่อันนี้ให้เจ้าของดู
อ๋อให้ดูเฉยๆเดี๋ยวเอากลับมาแช่อีกเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคโอเค
เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวจะจะลงได้
นาน โอเคโอเคได้ครับงั้นน่าจะประมาณนี้เนาะ
ค่ะอ๋อเดี๋ยวเอาน้ำ อันนี้น้ำใหม่ของเจ้าของ
น้ำใหม่เลยน้ำใหม่เลยครับ
ค่ะเนี่ยพอนั่นน้องก็อีกตึง อืม
อ๋อเริ่มเริ่มเริ่มนิ่ง
ใช่ค่ะต้องดู มันก็สลบเร็วแล้วแต่
อืม ยังยังดิ้นอยู่ยังดิ้นอยู่
อ่า เพราะว่าแช่แช่ นานไม่ได้ ก็แบบจะตามตามอะว่าสลบลึกเนี่ย
อืม อ่ะนะครับตอนนี้ก็ขึ้นมาบนรถแล้วนะครับก็คือเดี๋ยวจะฝากเจ้าเสือน้อยเนี่ยนะครับเจ้าหยวนเป่าไทเกอร์เนี่ยนะครับไว้ ฝากไว้ที่โรงพยาบาลหนึ่งคืนนะครับเพราะว่า ผมเกรงว่าเดี๋ยวหลังจากผ่าตัดเสร็จแล้วเนี่ย โดนทั้งยาสลบนะครับแล้วก็ผ่าตัดอีกนะครับกลัวว่าจะเดินทางแล้วมันจะยิ่งเพราะว่ารถมันก็โคลงเคลงเนาะ ก็เลยตัดสินใจว่างั้นเดี๋ยวฝากแอดมิดไว้นะครับหนึ่งวันละกันหนึ่งคืนนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เวลาเนี้ยเดี๋ยวค่อยมารับเขานะครับก็ตามนี้ก็มีเงินมาจำนะครับทิ้งไว้นะครับแล้วก็เพราะว่าเดี๋ยวค่ารักษารักษายังไม่ได้ยังไม่ได้ยังไม่ได้จ่ายนะครับก็เดี๋ยวจ่ายทีเดียว นะครับส่วนการรักษานะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็คือวางยาสลบนะครับแล้วก็ตัดเท่านั้นเองแต่ทีเนี้ยก็คืออาจจะต้องรบกวนหมอให้แบบตัดลึกเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าผมตัดเองแล้วมันมันไม่ลึกพอนะครับมันไม่ลึกพอพอมันไม่ลึกพอเนี่ยมันก็กลับมาใหม่นะครับแต่ทางคุณหมอก็บอกว่าก็อาจจะถ้าลึกถึงแม้ลึก ก็อาจจะกลับมาใหม่ได้นะครับก็ก็มันมีแบบหลายแบบนะครับว่าเป็นเนื้อร้ายหรือว่ามันเป็น แค่แบบฝีอะไรเงี้ยถ้าฝีเนี่ยก็คือตัดออกมันก็ควรจะหายนะครับแต่ถ้าเป็นอย่างอื่นเนี่ยมันก็ไม่แน่นะครับก็ต้องดูกันนะครับแล้วก็ถามว่าจะเอาชิ้นเนื้อไปส่งตรวจไหม ผมก็ถามหมอว่ามันถ้ามันตรวจแล้วมันจะ มีผลอะไรคือหมายถึงว่ามันจะช่วยอะไรได้ไหมอะไรเงี้ยถ้าช่วยได้ก็ก็ส่งแต่ทีนี้คุณหมอก็บอกว่าเออมันอาจจะรู้ไปก็เออก็อาจจะไม่ได้ช่วยอะไรหรือบางทีสมมุติถ้าเกิดต้องคีโมคีโมอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะไม่ได้คุ้มขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยฮะผมก็เลยโอ้ตัดสินใจว่าโอเคงั้นไม่ต้องส่งตรวจงั้นก็คือตัดตัดเฉยๆแล้วกันนะครับก็ตัดออกไปแล้วก็เดี๋ยว ก็อย่างที่ในคลิปนะครับก็จะมีการวางยาสลบตรงนั้นเสร็จนะครับแล้วเดี๋ยวพอน้องสลบเนี่ยหมอเขาจะทำการผ่านะครับผ่าตัดตรงนั้นออกไปนะครับแล้วก็ฝากไว้คืนนึง นะครับแล้วก็เดี๋ยวหมอเขาคงให้ยานู่นนี่นั่นไปนะครับเพราะว่าเมื่อกี้เห็นมีชาร์จค่ายงค่ายามานะครับก็ถ้าเกิดเราเอาไปเองเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ยาตรงนั้นด้วยก็เลยอ่ะก็ ให้หมอจัดการน่าจะปลอดภัยที่สุดนะครับเพราะว่าหมอบอกว่ามีตู้เลี้ยงอย่างดีนะครับดีกว่าไอ้ไอ้กล่องโฟมเสงเคงที่เราเอาไปเยอะเลย <laughs> ก็งั้นก็เอาไว้ที่หมอนะครับนะครับเอาไว้ที่หมอน่าจะปลอดภัยที่สุดแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดน้องหลังผ่าตัดเป็นยังไงแล้วเนี่ยนะครับเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีนึงนะครับตอนนี้ก็น่าจะประมาณนี้ก่อนแต่ก็นั่นแหละหมอบอกอยู่แล้วว่าการวางยาครับก็มีความเสี่ยงนะครับก็มีความเสี่ยงในการที่แบบว่าไปไม่กลับหลับไม่ตื่นก็มีเหมือนกันนะครับคือวางยาแล้วก็ อาจจะไม่ได้ตื่นไปเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ให้เราเซ็นใบ ยินยอมในการวางยาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ มีการให้เซ็น ว่าถ้าเกิดแอดมิดนะครับก็คือถ้าเกิดน้องจะไปอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับจะให้กู้ชีวิตไหมอะไรแบบนี้นะครับก็คือผมว่าก็คล้ายๆกับคนแหละนะครับประมาณเดียวกันโอเคนะครับก็น่าจะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันต่อนะครับว่าหลังจากผ่าตัดแล้วเนี่ยน้องเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่าเนี่ยนะครับหลังจากที่เราทำการ ผ่าตัดวุ้นนะครับเสร็จแล้วนะครับที่คุณหมอผ่าตัดให้นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ พอดีผมเอาลงตู้ไปละก็เลย ก็เลยถ่ายลำบากหน่อยแต่ว่าเนี่ยประมาณนี้ฮะ อ่าอันนี้คือเสร็จเรียบร้อยเนาะก็คือ ตัดออกไปแหละแต่ว่าก็ เหมือนคุณหมอบอกว่าก็ไม่ได้แบบว่าลงลึก มากนะครับเพราะว่า กลัวน้องแบบรับไม่ไหวอะไรเงี้ยฮะก็ เดี๋ยวเราก็มารอลุ้นต่อไปว่า <laughs> มันจะงอกมาอีกไหมนะครับก็ ถ้าเกิดงอกมาอีกก็คงต้องตัดอีกแหละแต่ก็คง เดี๋ยวดูครับเราก็ยังไม่แน่ใจเนาะ อาจจะหายไปเลยก็ได้นะครับ แต่โดยสภาพโดยรวมก็โอเคขึ้นเยอะนะครับดูจาก ตรงนี้นะฮะจากภาพ before เนี่ยจะ บวมมากนะครับบวมมาก แต่นี้คือเขาก็ เขาก็ดีขึ้นเยอะนะครับคือรูปทรงหน้าก็คือเหมือนเดิมละ กลับไปเป็นปกตินะครับแต่ก็คืออาจจะมี อาจจะยังมีรอยแผล นะครับที่ยังไม่หายนะครับ ตัวนี้ก็เดี๋ยวอาจจะต้องรอ รอหายอะไรเงี้ย อาจจะต้องรอนิดนึงนะฮะ <coughs> แต่ก็โดยรวมก็โอเคครับก็ถือว่า ก็ถือว่าก็ช่วยน้องไปได้ระดับหนึ่งเพราะว่า อันนี้ก็ ก็เหมือนน้องเขาก็สบายตัวขึ้นเนาะเพราะว่า เพราะว่าไอ้ส่วนที่มันเป็นเนื้องอก หรือวุ้นที่มันงอกมาเนี่ยครับมันมันหายไปแล้วเนาะ ก็สำหรับใครที่ต้องการที่จะ คือมีอาการเดียวกันอย่างเงี้ยครับเราต้องการที่จะผ่านะครับถ้าเกิดเราไม่ชำนาญเนี่ยนะครับก็ส่งคุณหมอได้นะครับ ให้ให้เขาไปผ่าออกนะครับแล้วก็โรงพยาบาลที่เขารับ เป็นโรงพยาบาลสัตว์น้ำอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมีอยู่ทั่วไปนะครับตาม ส่วนใหญ่แต่ส่วนใหญ่น่าจะอยู่ในกรุงเทพนะครับ ก็ส่งไปได้อย่างโรงพยาบาลจุฬานะครับที่หมอหนึ่งทำงานอยู่ก็ก็ได้นะครับหรือว่า อย่างที่ผมไปนี่ก็เป็นยูเวสนะครับก็ได้เหมือนกัน นะก็แล้วแต่นะครับไปที่ไหนก็ได้นะครับที่ ท่านสะดวกนะครับ ก็ให้หมอผู้ที่ชำนาญการนะครับเขาเป็นคน ทำให้นะทำให้ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับการรีวิวการ รักษานะครับหรือผ่าตัดตัว เป็นเนื้องอกอะไรอย่างเงี้ยครับออกไปนะครับผม